ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับในคลิปนี้ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับการทำสีปืนนะครับ คือการเอาปืนไปทำสีใหม่ว่างั้นเถอะ ก็จะมาบอกเล่าสู่กันฟังนะฮะเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียต่างๆจากประสบการณ์ของ เอฟ ซี ท่านหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของปืนกระบอกนี้เลยนะครับที่เอาไปทำสีมาไปทำ pvd นะครับ ปืนกระบอกนี้เนี่ยเป็นของพี่ท็อปนะครับซึ่งก่อนหน้าเนี่ยกระบอกเนี่ย พี่ท็อปเคยเอามาให้ผมรีวิวนะครับตอนนั้นคือเดิมๆยังไม่ได้ไปทำสีก็จะเป็นสีเงินนะครับก็ตามกระบอกที่ขึ้นให้ดูเลยนะฮะ กลุ่มกระสุนที่ผมยิงทดสอบวันนั้นเนี่ยกลุ่มแน่นมากแล้วก็ศูนย์ตรงเป๊ะเลยนะครับยิงไปเนี่ยก็ท่านลองย้อนกลับไปดูในคลิปรีวิวคลิปนั้นได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาจอด้านบนนะครับ คือปืนสวยแล้วก็ กลุ่ม perfect มากนะครับผมค่อนข้างประทับใจเลยทีเดียวนะวันที่ยิงทดสอบนะครับแต่พอพี่เขาเอาไปทำสีมาเป็นแบบเนี้ยแล้วก็เอามาให้ผมยิงทดสอบหลังจากที่ทำสีมามันคนละเรื่องเลยนะครับกลุ่มกระสุนผิดเพี้ยนเยอะมากกลุ่มกระสุนจะกินซ้ายหมดเลยนะครับกินซ้ายแล้วสูงด้วย สังเกตดูนะครับศูนย์หน้าไม่ได้อยู่กึ่งกลางนะเยื้องมาทางขวาเยอะมากเยอะจริงๆเกือบจะสุดแล้วนะครับ เนี่ยศูนย์หลังดูตรงดีเดี๋ยวผมจะมีกลุ่มกระสุนตำแหน่งกระสุนให้ดูนะครับ เนี่ยแหละครับคือความผิดเพี้ยนที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ลำกล้องปืนนะครับอย่างอันนี้ไม่มีกระสุนนะครับแมกกาซีนเปล่ามันก็จะค้างเดี๋ยวผมถอดแม็ก ลำกล้องปืนด้านในเนี่ย มันมีร่องรอยจากการขูดลบ การพ่นทรายว่างั้นเถอะนะครับเพราะว่าไปทำผิวใหม่เนี่ยเขาจะต้องมีการพ่นทรายเพื่อกัดผิวเดิมออกนะครับเราเข้าใจว่าไม่ได้อุด รูลำกล้องนะครับหรืออาจจะอุดไม่ดีทำให้มันพ่นกินเข้าไปในเนื้อลำกล้องด้านในทำให้เกลียวลำกล้องเสียหายซึ่งมันก็มีผลต่อความแม่นยำมีผลต่อกลุ่มกระสุนนะครับไม่รู้จะเอาอะไรมามาแยงให้ดูนะครับจากลำกล้องเข้าไปประมาณครึ่งนิ้วเนี่ยจะเห็นรอยอยู่รอบเลยนะฮะจุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าเสียดายนะครับ ถ้าเกิดช่างให้ความสนใจในจุดนี้นะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญของอาวุธปืนนะลำกล้องเนี่ยถือว่าเป็นส่วนควบ มีวิธีหาวิธีมาปิดอุดรูไว้นะครับ คือป้องกันมันไว้หน่อยอย่างดีนะครับ ต้องบอกว่าอย่างดีต้องทำให้ดีนะครับ ผมคิดว่ามันก็คงไม่เกิดปัญหาลักษณะแบบนี้นะครับ ลำกล้องปืนเป็นอะไรที่ค่อนข้างซีเรียสนะครับ มีผลต่อความแม่นยำ แล้วถ้าเกิดมันเสียหายมันหาเปลี่ยนลำบากมาก เปลี่ยนแทบไม่ได้เลย ถ้าพูดกันตามกฎหมายนะครับ แต่ ถ้านอกกฎหมายตลาดมืดอะไรแบบนี้มันมันก็มีแต่มันก็แพงนะครับ ก็พูดกันตรงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็อยากจะให้ระวังนะ อันนี้ฝากไปถึงช่างนะครับ ผมอยากจะให้ท่านปรับปรุงเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เสียหาย จะได้ไม่ผิดพลาด อันนี้คือติเพื่อก่อนะ ติเพื่อก่อไม่ได้ติเพื่อเพื่อจะฆ่าให้ตายให้จม เหยียบให้จมไม่ใช่นะ <laughs> คือถ้าเกิดท่านทำได้โดยที่ปืนไม่มีริ้วรอยไม่เสียหายท่านจะ perfect มาก แล้วผมก็จะเชียร์ให้ทุกคนไปทำที่ท่านนะครับ จุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ความบกพร่องความเสียหายที่เจอก็คือ จังหวะที่เรายิงยิงไปเนี่ยบางครั้งนกตามนะครับ ก็ทำให้ยิงต่อเนื่องนัดต่อไปไม่ได้ เพราะปืนเนี่ยมันเป็นซิงเกิลนะครับ นกต้องง้างต้อง cock ถึงจะยิงได้ ถ้าเกิดนกมันตามปุ๊บเนี่ยมันก็มันก็จะไปแนบกับ frame เลยนะเหนี่ยวไกยิงต่อมันมันจะแนบชิดอย่างเงี้ย นะครับเหนี่ยวไกยิงต่อไม่ได้ เท่าที่ดูนะครับ เท่าที่วิเคราะห์กันเนี่ย ตอนที่เขาพ่นสีเคลือบสีเข้าไปเนี่ยไอตัวเซียมันเนี่ยสีอาจจะไปเกาะหนาทำให้แง่งนกที่มันจะไปเกาะมันเกาะไม่อยู่นะจากเดิมแง่งมันค่อนข้างคมบางใช่ไหมฮะ ทำให้มันนกมันเกาะได้ แต่พอมันพอกหนาขึ้นมานิดเดียวเพราะแง่งเนี่ยมันตัวแค่นิดเดียวเอง มันเกาะไม่อยู่นะครับ มันก็เลยตามประมาณนั้นเท่าที่วิเคราะห์กันนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับ ฝากหนึ่งคือลำกล้อง ฝากสองคือตัวเสีย ถ้าจะพ่นอะไรแบบนี้ก็ควรที่จะปิดตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ไม่รู้จะฝากยังไงนะ บางจุดนะครับ เหลี่ยมมุมพวกนี้ท่านสังเกตดูนะครับ ปืน Kimber Micro Nine เนี่ย ปกติเหลี่ยมสันมุมอะไรพวกนี้เขาจะค่อนข้างคมนะครับ เห็นเหลี่ยมสันที่ชัดเจนนะ แต่พอไปทำมาแล้วก็เนี่ยแหละครับ อย่างที่ท่านเห็นนะ มันจะมนไปเลย มันจะไม่คมอ่ะ มันจะมนดูแบบ ดูมนไปเลยอ่ะ คือเหลี่ยมสันพวกนี้จะจะไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่คนที่จะไปทำสีปืนก็ต้องทำใจนะ เพราะว่าผิวเดิมของท่านก็จะถูกขูดออกนะครับ แล้วก็ถูกพ่นทับเข้าไปใหม่นะ เอาจริงๆเนื้อสีเนี่ยที่ทำมาเนี่ยสวยนะ สวยกว่าของเดิมนะครับ ผมไม่ตำหนิเลยไอ้เรื่องสีเรื่องอะไรเนี่ยสวยนะครับ แต่ตำหนิก็อย่างที่บอกอะเรื่องลำกล้องกับเรื่องนกนะฮะ คือความความคมของตัวอักษรเหลี่ยมสันพวกนี้มันจะหายไป อันนี้คือจุดที่ท่านต้องรับให้ได้นะครับ ผมก็ ไม่รู้ว่าจะจะแนะนำให้ช่างเขาทำยังไงไอ้ไอ้เรื่องเหลี่ยมสันเนี่ยเพราะดูแล้วมันก็น่าจะเป็นเรื่องปกติ ปืนไหนๆมันก็ต้องต้องถูกลบถูกขุดออก นะครับความคมเหลี่ยมสันมันก็จะหายไป ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ สลัก สลักไกตัวเนี้ยจะหลุดออกมาแล้วนะครับ <laughs> มันหลวมไปหมดเลยนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเอาผมยิงมือซ้ายเนี่ยนิ้วเข้าไปเนี่ยผมโดนบาดแล้วครับเนี่ย เนี่ยไอเนี่ยคมมากนะ คมนะเนี่ยนิ้วไปโดนเนี่ยจะบาดมือเอานะเนี่ย อันนี้ต้องต้องคอยตอกเข้ายิงยิงไปเดี๋ยวก็หลวมหลุดนะฮะประมาณนั้นซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่เป็นหรอกครับมาเป็นก็ตอนที่ไปทำสีเนี่ยแหละนะฮะ อืมมีจุดไหนอีกอะ ก็เท่าที่เห็นนะครับหนักๆก็คือเนี่ย ประมาณ สองสาม จุดที่ว่าหนักสุดคือลำกล้องนะครับซึ่งมีผลต่อความแม่นยำโดยตรงนะฮะ ปืนกระบอกนี้สูญเสียความแม่นยำ เสียไปเลยนะครับแล้วลำกล้องถ้าส่องดูดีๆก็คือลำกล้องเสียหายพอสมควรนะครับ แล้วก็เนี่ยที่สำคัญคือนกตามนะ ตอนมาแรกๆตามหนักมากตามบ่อยมากแต่พอยิงไปสักพัก นกไปจิกแง่งสีที่พอกมาที่พ่นมา เริ่มหลุดนะครับก็ตามน้อยลงแต่ก็ยังมีตามอยู่นะครับอาจจะต้องยิงไปสักพักหนึ่งให้สีที่พ่นมาที่พอกมาหลุดจนหมดอ่ะ มันถึงจะไม่ตามคิดว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าต้องยิงไปอีกเท่าไหร่แล้วก็เมื่อไหร่นะครับ เออ ก็ประมาณนั้นนะฮะ ตรงนี้ก็อยากจะให้ระมัดระวังนะครับเอ่อมันไม่ใช่แค่กระบอกนี้กระบอกเดียวนะ ก่อนหน้านี้มีคนถามผมเยอะนะครับเกี่ยวกับปัญหาหลังจากไปทำสีมานะครับแม้แต่กระทั่งปืนแข่งปืนคัสตอมที่ไป match จากสำนักดังมาแล้วพอไป match มาถอดลำกล้องเอาไปทำสีแบบเนี้ยแล้วพอเอามาประกอบกลับเหมือนเดิมกลายเป็นว่าสูญเสียความแม่นยำยิงติดนะครับก็ต้องกลับไปแก้ใหม่บางเคสก็แก้ได้บางเคสหนักหน่อยก็แก้ไม่ได้นะครับ การ match ปืนเขาก็อาจจะมีการพอกการแต้มนิดๆหน่อยๆนะครับมันไม่ได้เยอะ เรามองแทบไม่เห็นถ้าเกิดเราไม่ใช่ช่างนะครับที่ไม่มีความชำนาญเขาพอกไว้จุดไหนบ้างยังไงบ้างตรงสไลด์ตรงเฟรมยังไงเราแทบไม่รู้เลยนะครับ แต่เมื่อเราถอดเอาสไลด์เอาลำกล้องไปทำสีซึ่งก็อย่างที่บอกว่ามันมีการขัดผิวเดิมออกถึงจะพ่นสีใหม่เข้าไปถูกไหมฮะเท่ากับว่าไอ้ที่เขาพอกเขาแต้มมาเขา match มาแล้วอ่ะถูกขัดลบออกไปด้วยนะครับ พอมาประกอบกับมันก็ไม่เหมือนเดิมหรอกครับก็เหมือนกับกระบอกเนี่ยแหละครับอันนี้ก็อยากจะฝากเตือนนะครับถ้าสมมติว่า ปืนของท่านจะเอาไปยิงแข่งต้องแมทอะไรแบบนี้แนะนำให้เอาไปทำสีก่อนถ้าท่านอยากจะทำสีนะ เอาไปทำสีให้เสร็จแล้วค่อยเอาไปให้เขาแต่งเขาแมทให้นะครับผมว่ามันน่าจะน่าจะดีกว่าไปแมทก่อนแล้วมาทำสีทีหลังนะครับ รวมถึงหลายๆท่านนะครับที่ผ่านมาผมแนะนำตลอดนะว่า ถ้าปืนของท่านไม่เสียหายไม่ยับเยินถลอกหรือสนิมกินไม่เยอะมากก็อย่าไปทำนะครับก็มีคนถามมาเยอะเหมือนกันผมก็บอกว่าอย่าทำเลยถ้ามันไม่เยอะเพราะถ้าเกิดทำไปแล้วเนี่ยมันก็จะสูญเสียความเดิมของปืนกระบอกนั้นๆไปนะครับ ไอ้ความเดิมอ่ะมันสูญเสียแน่นอนแต่ไอ้ผลที่ตามมาที่ไม่ใช่ความเดิมก็คือปัญหาเหล่านี้นะครับที่เราพบเจออยู่บ่อยๆนะฮะ แต่ก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึงมากนักนะครับส่วนหนึ่งก็อาจจะกลัวว่าเดี๋ยวจะไป อะไรสร้างความไม่พอใจให้กับร้านที่ทำนะครับที่ผมมาทำเนี่ยทำคลิปเนี่ยผมก็คิดอยู่นะว่าเอ๊ะ ร้านจะว่าผมหรือเปล่าร้านที่ทำสีเนี่ย แต่ก็นะอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้โจมตีท่านนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้บอกด้วยว่าร้านไหนนะฮะแต่ผมมาให้ข้อคิดทั้งคนที่จะไปทำแล้วก็คนที่ทำก็คือช่างนะครับว่ามีจุดไหนบ้างที่ท่านควรระวังถ้าเกิดท่านระวังได้ทำแล้วปืนออกมาสีสวยแล้วปืนยังยิงได้ปกติใช้งานปกติตรงนี้คือ perfect ผมจะแนะนำคนให้ไปทำร้านคุณด้วย เอออย่าเข้าใจผมผิดนะไม่ใช่ว่าผมลงคลิปนี้ไปแล้วมาดักยิงผมแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับ <laughs> ผมไม่ได้มีเจตนาร้ายแบบนั้นนะครับ
โฆษณาขายของสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการถ่ายทำคลิปนะครับมาเป็นค่าเป้าค่ากระสุนทั้งหมดนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นชุดพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยานะครับเป็นรุ่นรวยเงินล้านออกที่วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีเมื่อปี สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปบอกเล่าประวัติการสร้างไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากทราบประวัติความเป็นมาก็ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาจอด้านบนนะฮะที่นำมาแบ่งปันกันก็มีหลายแบบสองเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงต่างที่การทำผิวนะครับซ้ายมือจะเป็นทองแดงผิวรุ้งขวามือจะเป็นทองแดงรวมน้ำตาลนะครับงานสวยมากเหรียญคมชัดมากนะตอนจองออกวัดทีแรกเนี่ยเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแต่ณปัจจุบันนี้ที่วัดให้บูชาเหรียญละสองร้อยนะครับสองเหรียญเนี่ยผมเอาเท่าราคาจองทีแรกก็คือเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งแล้วนะครับ ทุกออเดอร์จะได้รับสติกเกอร์ช่อง Ma Doo Gun เป็นของแถมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเสมาเนื้อชนวนมวลสารนะครับอันนี้สร้างน้อยสร้างแค่หมื่นเหรียญก็เอาเหรียญละสองร้อยเท่าตอนจองนะครับที่วัดไม่มีแล้วนะเนื้อชนวนเนี่ย แล้วก็จะมีเนื้อสัตตโลหะลงยาจีวรนะครับ เหรียญละสองร้อยครับรวมส่งก็เอาเท่าราคาตอนจองครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับ
อันนี้ตอนจองเหรียญละสามร้อยนะครับ ก็เอาเท่าตอนจองครับ สามร้อย รวมส่ง ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสั่งซื้อได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็ at sign ด้านหน้า แล้วก็ Ma Doo Gun ภาษาอังกฤษพิมพ์ติดกันเลยนะครับ หรือจะทักมาสั่งซื้อในแชท Facebook Fanpage Ma Doo Gun ก็ทำได้เช่นกันนะครับ สั่งซื้อได้สองช่องทางครับ
เดี๋ยวจะยิงดูกลุ่มกระสุนให้ดูนะครับ หลังจากที่ไปทำสีมานะฮะ กระสุนที่ใช้ก็เป็น Bullet Master เป็นลูก Bullet Round Nose นะครับ ลูกชนิดเดียวยี่ห้อเดียวกับที่ใช้ทดสอบยิงใน คลิปก่อนหน้าตอนที่รีวิวก่อนที่จะไปทำสีนะครับ เพื่อตัดปัจจัยเรื่องกระสุนออกไปนะฮะ ระยะเท่ากัน สิบ เมตรนะครับ ผมก็จะเล็งจี้ไปตรงกลาง X เหมือนเดิมนะครับ ยิงจบนะครับ สไลด์ค้างปกติ ไปดูกลุ่มกระสุนกัน เนี่ย มันกินซ้าย ผมจี้ตรงกลาง X มาอยู่ซ้ายหมดเลย คราวนี้ดูจานเบียร์ยิงบ้างนะครับ ลูกกล่องเดียวกันระยะเท่ากัน สิบ เมตรอ่ะพร้อมแล้วเริ่ม เล็งจี้ตรงกลาง X นะครับ เนี่ย double feed ใช่ไหม อ่าผมลืมพูดถึงในคลิปเมื่อครู่นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เจอ double feed
ปัญหาเนี้ยมันจะเป็นอยู่ได้สองกรณีก็คือว่าตัวรังเพลิงเนี่ยมันอาจจะมีมีสีที่ติดอยู่ตรงขอบ หรือไม่ก็มีมีการพ่นทรายแล้ว ตัวรังเพลิงเนี่ยมันเป็นรอยทำให้ตัวปลอกเนี้ยมันออกได้ช้า
อ่า
ประมาณนั้นอะ
มันมันแน่นว่างั้นเถอะ
จากที่วิเคราะห์แล้วนะมันแน่น
ปอกมันฟิตแน่นกับรังเพลิงมันก็เลยแน่น ออกออกได้ไม่เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นกตาม <laughs> เมื่อกี้ผมยิงไม่ตามนี่จานเบียร์ยิงนกตามนะครับ อันนี้ก็ทำให้เสียจังหวะการยิงต่อเนื่องเวลาใช้งานจริงนะฮะ ปอนไหม ปอน โอเค เนี่ยก็ตามที่บอกในคลิปนะฮะยิงให้ดูกันเห็นเห็น โอ้โห อาจารย์เบียร์ยิงได้ perfect มากนะครับ ทั้ง double feed ทั้งนกตาม เมื่อกี้ผมยิงไม่เป็น <laughs> เอาดูกลุ่ม โอ้โห นี่แกแกแกล้งยิงวะเนี่ย ทำไมมันเละขนาดนี้ สาเหตุที่กลุ่มกระสุนกินซ้ายก็เนื่องจากศูนย์ปืนมัน ศูนย์หน้าเนี่ยมันเยื้องมาทางขวาค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็เลยทำให้กลุ่มกินซ้าย ศูนย์หน้าเนี่ยมันจะตรงข้ามกับศูนย์หลังนะ ถ้าศูนย์หน้ามาขวากลุ่มจะไปซ้าย นะครับ ถ้าศูนย์หน้าซ้ายกลุ่มจะมาขวาจะตรงข้ามกับศูนย์หลังนะฮะ ศูนย์หลังเนี่ยถ้าขวาก็คือขวาซ้ายก็คือซ้ายนะครับ อันนี้อย่าสับสนนะครับ ทีนี้ก็เลยลองให้อาจารย์เบียร์เคาะศูนย์นะครับ เคาะกลับไปกึ่งกลางพอดีนะครับ ทีนี้ก็มาลองยิงดูกลุ่มกันนะครับ ผมเชื่อว่าปัญหาอาการกินซ้ายเนี่ยก็น่าจะหมดไปแล้วนะครับ กระสุนที่ใช้ก็เป็นแบบเดิมยี่ห้อเดิมนะครับ Bullet Master บรรจุไปห้านัดนะครับ ระยะสิบเมตร ก็ยิงเต็มที่นะครับ ผมก็ปั้นเนียนๆตามสไตล์ อ้าว ปรากฏว่านกนกมันตามนะเมื่อสักครู่เนี้ย นกมันตามผมเหนียวไกลไปแล้วมันก็ฟาดเข้าไปมันตามมาอยู่ในจังหวะ half cock นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ยังไม่หายนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูหน่อย ดูว่ากระสุนป้อนไหม ปรากฏว่าป้อนเข้านะครับ อ่ะเดี๋ยวยิงอีกนัดหนึ่งนะเมื่อกี้สไลด์ออกมา โอเคไปดูกลุ่มกระสุนกันนะครับยิงครบห้านัด เนี่ยครับ กลุ่มกระสุนก็ขยับมาแล้วจะไม่ซ้ายแล้วนะครับ จะมากึ่งกลางแล้ว อาจจะค่อนมาทางขวานิดหนึ่งด้วยซ้ำเพราะจานเบียร์เคาะศูนย์เลยไปนิดหนึ่ง <laughs> ไม่ค่อยกลางเท่าไหร่นะจานเบียร์ แต่จะมีอยู่ประมาณนัดหนึ่งเนี่ยแหละครับที่มันจะชอบโดดนะฮะ หลังจากที่ลองยิงมาหลายๆชุดหลายๆครั้งเนี่ยกลุ่มกระสุนจะค่อนข้างแตก จะโดดอยู่นัดสองนัดนะฮะจากเดิมเนี่ยมันจะเกาะกลุ่มกันดีมาก นะฮะ อันนี้ก็ เป็นเรื่องของลำกล้องเกลียวด้านในที่มันสึกหรอนะครับ ที่เขายิงทรายแล้วก็เนี่ยมันเสียหายมันก็ทำให้กลุ่มกระสุนผิดเพี้ยนไปนะครับ ตรงนี้ก็ไม่รู้จะแก้ยังไงละในส่วนศูนย์ปืนเราก็แก้ไปแล้วแก้เท่าที่เราแก้ได้นะครับ อ่ะคราวนี้ดูจันเบียร์ยิงบ้างนะครับ กระสุนกล่องเดียวกันแบบเดิมระยะสิบเมตรเท่ากัน ยิงรอบนี้ไม่เจอปัญหาใดนะครับอ่ะไปดูเป้ากัน
มั่นสุดๆแล้ว
ครับ <laughs> มีหลุดแปดด้วยนะครับ จากเมื่อก่อนตอนที่ผมยิงทดสอบตอนรีวิวทีแรกเนี่ยไม่หลุดวงสิบนะฮะ ท่านก็จะเห็นแล้วนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดให้ฟังก่อนยิง มันเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะเมื่อครู่นี้อาจารย์เวียยิง เจอทั้งสองปัญหาเลยนะฮะ <laughs> เอ้าก็มาฝากเป็นข้อคิดเตือนใจเป็นอุทาหรณ์แล้วก็ฝากไปถึงช่างที่ทำหลายๆท่านนะครับ ข้อควรระวังจุดที่ต้องระวังหลายๆจุดนะ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตรงนี้ผมไม่ต้องการที่จะ discredit หรือโจมตีท่าน ผมเนี่ยสนับสนุนฝีมือคนไทยนะ อยากจะให้ทำออกมาได้ดีนะครับเพราะฝรั่งเขายังทำได้ทำดีด้วยนะฮะก็ไม่เจอปัญหาเขายังทำได้ คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับถ้าเกิดตั้งใจทำอุดรอยรั่วนะครับ รู้จุดบกพร่องของตัวเองแล้วก็นำไปปรับปรุงไปพัฒนาฝีมือ ผมเชื่อว่า ไม่แพ้ฝรั่งไม่แพ้ชาติไหนในโลกก็อยากจะฝากกันไว้เท่านี้นะครับ